สวัสดีครับผมครูหมานสออินเตอร์ฟาร์มนะครับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สออินเตอร์ฟาร์มนะครับ วันนี้ก็ไป ไปร้านขายยามานะครับก็มีเรื่องคำคำสนุกสนานนะครับ <laughs> ผมไปซื้อยาเนาะนะครับ นี่นะ ยา ไอ ยาคนเนี่ยนะครับยาคนพอดี ซื้อยากระเพาะนิดหน่อยเนาะแล้วก็ <coughs> น้องเปิ่นอย่างไง น้อง มีน้องแบบเป็นผู้ช่วยเภสัชคนหนึ่งเนาะนะครับ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ เป็นเป็นผู้ช่วยเภสัชนะครับแล้วก็ ผมก็บอกขอซื้อยาแก้อักเสบเนาะ เพื่อว่าจะไปให้ไก่เนาะแกตกใจนะครับแกตกใจว่าว่าเอ้า <coughs> ซื้อให้ไก่ก็ให้เนาะแบบแบบตกใจแบบอย่างแรงนะแกยังคงมีประสบการณ์ว่าเออคนที่ ที่ซื้อที่เลี้ยงไก่เนี่ยนะครับเวลาที่ไก่คอดังคอดังเนี่ยเขาจะใจยา ยาบางตัวนะจะช่วยนะครับนี่นี่ผมผมก็ซื้อยาตัวนี้มา นี่นะครับยาปฏิชีวนะนะครับยาฆ่าเชื้อเนาะนะครับแล้วก็ แล้วแป๊บหนึ่งเภสัชก็มานะเภสัชก็มาปุ๊บ เปิดก็แนะนำให้เอายาตัวนี้เข้ามาตัวเองเนาะนะครับผสมให้ไก่กินได้เลยแกว่าไก่กินได้ไก่ นี่ก็กินได้เลยนะครับแต่น้องน้องพวกตีอย่างกะ ที่เป็นผู้ช่วยเภสัชมูจักเนาะโคแกตกใจว่าเออไอ้ก็อย่างกะไก่สัตว์ก็ไก่ก็กินได้กะผมว่าเอาเป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องปกติเวลาตีไก่มัน เจออากาศเปลี่ยนแปลงนี่เนาะมันก็จะกินนะดังนั้นดังนั้นก็เออเรื่องนี้นะครับ คือคนที่เลี้ยงไก่เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องปกติเนาะแต่เวลาที่ผม อันนี้ไปปุ๊บเขาก็ห่วงใยไก่เนาะนะครับเขาก็อยากซื้อแบบยาที่แบบมันจะดีหน่อยเนาะเขาก็ดีหน่อยนะครับแต่ กลับกันว่า นะครับคนอื่นเนี่ยเปิดบ่ฮู้จักนะครับดังนั้น <laughs> ก็เป็นเรื่องขำขันตกใจอย่างแรงเลยนะครับตกใจอย่างแฮงเลยว่าอ๋อมันใจได้ตัวกะเนี่ยนะครับอ๋อได้นะครับเพราะว่าผมดึงจะเอาซื้อแบบตึงแบบผสมน้ำแล้วก็เอาแบบ ใส่ให้เป็นเม็ดตัวนะครับเพราะว่าช่วงนี้อากาศภาคเหนือนี่เปลี่ยนขนาดเลยนะครับ บางวันอ่ะสิบห้าองศาสิบเจ็ดองศานะครับบางวันก็ ประมาณ ประมาณ สาม สามสิบองศาเนี่ยกลางวันเนี่ยดังนั้นอากาศมันก็จะเพี้ยนเปลี่ยนแปลงนะครับดังนั้นเขาก็ต้องดูแลไก่ของเขาเนาะนะครับ ใส่ผสมน้ำไปสิ่งไปนะครับไก่มันก็จะลด ลดอาการได้หรือว่ารักษาได้ไปได้ตัวนะครับ มีอะไรเลยลูกมาช่วยป๊าเลี้ยงไก่ใช่ไหม ใช่ไหมมาช่วยหรือมาแกล้งไก่ห้ามแกล้งไก่ป๊านะ <laughs> นะครับก็เห็นหูกันไปนะน้องอินเตอร์นะนะครับ น้องอินเตอร์นะก็เห็นหูกันไปนะเอาดูแลกันไปนะครับผม <coughs> นี่หลายๆคนมาเรามาถามผมว่า โตขึ้นมาจะให้ลูกเป็นอย่างผมว่าจะเป็นมือน้ำกับเลี้ยงไก่ด้วยเนาะทุกคนตกใจ เรื่องตกใจมีมีสองเรื่องตกใจนะครับตกใจเรื่องที่หนึ่งคือซื้อยาคือไก่เนาะนะครับคนสำหรับคนที่อยู่ในวงการเป็นเรื่องปกตินะครับแต่สำหรับคนที่อยู่ในเขาเรียกว่าอยู่นอกวงการนี่ก็เป็นเรื่องแบบแปลกใหม่สำหรับเปิ่นเนาะนะครับและอีกอย่างเวลาที่มีคนมาถามเนาะเด็กผู้หญิงเนี่ย นี่อย่างจะเอาตัวมาจะเนี่ยอย่างผมบอกว่าอ๋อเลี้ยงไก่แล้วก็เป็นมือน้ำนี่เนาะทุกคนตกใจเรื่องที่สอง <laughs> แต่ก็แบบว่ามันก็บ่แปลกใจนะสำหรับสำหรับเฮาเนี่ยมันชินเนาะแต่สำหรับสำหรับคนที่อยู่รอบนอกภายนอกนะครับโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยอยู่ดีๆคุณจะเอาไปฮือ เลี้ยงไก่กะเนี่ยโหมันเป็นเรื่องที่แบบ เป็นไปบ่ได้เนาะเป็นเป็นไปบ่ได้แต่ๆนะครับสำหรับคนทั่วไปนะแต่สำหรับผมนี่ในเวลานี้เขาเขาอยู่ในวงการแล้วโอ้ เป็นเรื่องดีดีงามสวยงามเลยนะครับสามารถที่จะเป็นประกอบอาชีพของเขาได้เลยเนาะนะครับแต่หลายคนบอกว่า หลายคนที่ว่าอยู่ในวงการเนี่ยบอกโอ้เป็นไปไม่ได้นะครับเห็นไหม <laughs> เนาะอันนี้ก็มีเรื่องเล่าให้ เอฟ ซี ฟังนะนะครับ <coughs> ก็สนุกสนานกันไปนะครับ แล้วก็เปิดตัวเปิดไปผมก็สั่งเพิ่นเนาะว่ายาตัวใดดี สามารถใช้กับสัตว์ได้อย่างนี้นะเภสัชโดยตรงเนาะนะครับแล้วก็เป็นน้องๆที่เป็นรุ่นน้องในมหาลัยด้วยนะครับ งามด้วยนะงามด้วยนะหลักๆคืองามเนี่ยไปซื้อยาติ๊กๆอะนะนะครับ ก็สร้างเป็นว่าถ้ามันมียาตัวใดดีๆที่แบบมันทำลาย ตับไตไก่นะก็ก็แนะนำด้วยนะครับผมก็เออ นะครับก็ ก็ น้องเพิ่นก็อันนี้ดีนะเดี๋ยวถ้ามีเพิ่นจะบอกให้เนาะนะครับผมคลิปนี้นะครับก็ เนาะหลายเรื่องหลายเรื่องหลายราว นะครับบางคนอาจจะฮู้เนาะบางคนอาจจะบ่ถนัดแต่สำหรับสำหรับคนที่อยู่ในวงการนะครับของเราเนี่ย มันจะฮู้ดีนะว่าเออเป็นเรื่องปกตินะครับเนาะแต่สำหรับ สำหรับคนที่ เป็นอยู่นอกวงการนี่จะบ่ฮู้เรื่องเลยจะเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่แปลกมากนะครับเป็นเรื่องที่แปลกแต่สำหรับเรามันแปลกหยังเนาะเป็นเรื่องปกติเลยเนาะนะครับดังนั้นก็เรียนรู้กันไปอยู่ในสังคม เรียนรู้ ถึงความแตกต่างนะครับเหมือนความแตกต่างไปนะครับจะได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขเนาะนะครับครับครับนะครับผมคลิปนี้ก็บ่มีสาระหยังนักหรอกครับก็มาเล่าให้ฟังนะ เล่าฟังจากประสบการณ์จริงเวลาที่เราไปเราอธิบายเพิ่นฟังอย่างน้อยว่า ไก่มีอาการจั่งใดน้องๆมื้อนี้เพิ่นจะเรียนมานะเรียนมาหมดอะครับ เทียบเคียงกันได้นะอาการนะเทียบเคียงกันได้นะนะครับสรีระละคน แล้วก็สัตว์แล้วก็โดยเฉพาะไก่เขาฮู้อยู่นะครับครับผมคลิปนี้นะครับก็ เล่าเรื่อง เรื่องมีเรื่องเล่าประมาณสองเรื่องนะนะครับขอจะจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับผม